สวัสดีครับผมณัฐชนนนะครับวันนี้ครับผมณัฐชนนพามานำเสนอนะครับที่ดินแปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับซึ่งแปลงนี้นะครับอยู่ในเขตของตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีแล้วก็เป็นแปลงที่ดินนะครับที่อยู่บนจุดเนินสูงสุดของตำบลปากช่องเลยนะครับผมที่นี่ครับใช้ชื่อว่าโครงการภูตะวันนะครับเป็นที่ดินโครงการแบ่งขายนะครับสาเหตุที่ชื่อโครงการภูตะวันนะครับเนื่องจากว่าที่ดินแปลงเนี่ยครับอยู่สูงมากครับเพราะว่าสูงจากเส้นทางสาธารณะด้านหลังนะครับขึ้นมาอีกเนี่ยร่วมราวๆประมาณ3เมตรเลยทีเดียวนะครับจะทำให้ตรงนี้นะครับสามารถมองเห็นวิวนะครับได้360องศานะครับแล้วก็สามารถที่จะมองพระอาทิตย์ได้ทั้งพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็พระอาทิตย์ตกเลยนะครับแล้วก็โครงการนี้นะครับทางเข้าโครงการมานะครับพอเราเดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเราก็จะเหมือนลักษณะประมาณว่าเดินไล่ตามตะวันนะครับไปด้านหลังทางด้านนู้นนะครับซึ่งในโครงการเนี่ยจะเห็นวิวเขาล้อมรอบเลยทีเดียวนะครับแล้วก็บริเวณใกล้เคียงแถวนี้ครับมีลำห้วยด้วยถัดไปอีกแปลงหนึ่งนะครับระยะทางประมาณ200เมตรเท่านั้นตรงนั้นจะเป็นลำห้วยนะครับซึ่งตามแนวลำห้วยเนี่ยเขาจะมีพวกต้นปาล์มนะครับที่ขึ้นอย่างเขียวขจีเลยนะครับบริเวณแถวเนี้ยดูแล้วแบบสดชื่นนะครับชื่นตาชื่นใจมากๆเลยสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ดินที่อยู่ในแบบบรรยากาศส่วนตัวนะครับแล้วก็ได้วิวสวยๆแบบท็อปวิวนะครับในโครงการนี้นะครับภูตะวันเนี่ยผมแนะนำเลยอยากให้ทุกท่านครับลองเข้ามาชมกันนะครับแล้วโครงการนี้ก็อยู่ใกล้กับเส้นถนนทางหลวงชนบท 4029 นะครับเส้นหนองตะเนิดเนี่ยเพียงแค่700 เมตรเท่านั้นในโครงการนี้ครับก็จะมีพวกน้ำประปาไฟฟ้านะครับสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของแปลงที่ดินเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นเนินสูงใช่ไหมครับเราสามารถที่จะมาปลูกสร้างบ้านได้นะครับมาถึงปุ๊บเราก็ลงฐานแผ่แล้วก็ปลูกสร้างบ้านได้เลยนะครับแล้วก็ในโครงการนี้นะครับเดี๋ยวจะมีจุดเนี่ยแนวมาร์คของแต่ละแปลงแต่ละแปลงเอาไว้นะครับด้านหน้าก็จะวางเป็นจุดมุมฉากของรั้วคาวบอยเอาไว้ให้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่สนใจเนี่ยขับรถมาจากกรุงเทพนะครับเพียงแค่ประมาณชั่วโมงกว่าๆเพราะว่าแปลงนี้ครับอยู่ห่างจากกรุงเทพนะครับ104 กิโลเมตรนะครับผมวัดจากที่ขนส่งตลิ่งชันนะครับผมและก็สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับอย่างเช่นปั๊มน้ำมันปตท.นะครับเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ใกล้กับเราเนี่ยเพียงแค่7 กิโลเมตรเท่านั้นก็สำหรับ โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชนะครับจะอยู่ใกล้เราเนี่ยเพียงแค่ 8 กิโลเมตรเท่านั้น หรือว่าใครนะครับอยากจะไปจับจ่ายใช้สอยนะครับตลาดซื้อกับข้าว หรือว่าทำธุระนะครับซื้อของต่างๆเนี่ยตลาดสดจอมบึงอยู่ห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่ 10 กิโลเมตรเท่านั้น และอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่อยู่ในเขตบริเวณใกล้ๆแถวๆนี้นะครับอย่างเดียแลนด์นะครับศูนย์วิจัยกวางแล้วก็เร็วๆเนี่ยคาดว่าเขาจะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว อันใหม่นะครับ ซึ่งอยู่ใกล้กับเราเนี่ยเพียงแค่ 8 กิโลเมตรเท่านั้น แล้วก็รวมไปถึงนะครับโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้ม ซึ่งในโครงการเนี่ยทุกๆปีนะครับเขาก็จะมีการแสดงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของวันดินโลก หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของพืชผลต้นไม้ต่างๆนะครับเขาจัดอยู่แล้วทุกๆปีห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่ 10 กิโลเมตรเท่านั้น แล้วก็รวมไปถึงนะครับ ศูนย์แสดง พันธุ์สัตว์ป่า หรือว่าสวนสัตว์เปิดเขาประทับช้างครับห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่ 12 กิโลเมตรเท่านั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปเที่ยวที่สวนผึ้งนะครับในช่วงของหน้าหนาวหรือว่าช่วง ปลายฝนนะครับระยะการเดินทางนะครับจากโครงการเนี่ยเราไปถึงที่สวนผึ้งเนี่ยเพียงแค่ 30 กิโลเมตรเท่านั้น ว้าวถือว่าดีงามมากเลยนะครับ เอกสารสิทธิ์นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนส4จนะครับเนื้อที่ของแปลงนี้นะครับอยู่ที่1ไร่2งาน41ตารางวานะครับโดยที่1ไร่2งาน41ตารางวานะครับรูปแปลงเนี่ยอยากบอกว่าเป็นรูปแปลงเก็บทรัพย์นะครับเก็บเงินเก็บทองได้เลยเพราะว่ารูปแปลงนี้นะครับด้านหน้านะครับจะมีความกว้างนะครับที่หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับอยู่ที่37เมตรนะครับส่วนด้านหลังนะครับจะมีความกว้างมากกว่านะครับแล้วก็ติดกับถนนทางสาธารณะด้านหลังด้วยด้านนั้นจะเป็นด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งจะมีความกว้างถึง51เมตรนะครับแล้วก็ความลึกนะครับทางด้านซ้ายมือของแปลงนะครับจะมีความลึกอยู่ที่72เมตรส่วนทางด้านขวามือของแปลงเนี่ยอยู่ที่64เมตรนี่แหละที่เขาเรียกว่าถุงเงินถุงทองนะครับ ด้านหลังจะกว้างมากกว่านะครับแปลงนี้1ไร่2งาน41ตารางวาราคาเพียงแค่ 950,000 เท่านั้นนะครับผมแล้วก็อยู่บนจุดเนินสูงสุดของแปลงนี้ด้วยด้านหลังทางด้านนู้นนะครับที่ผมเห็นเลยครับที่อยู่ทางด้านทิศเหนือเนี่ยจะเห็นวิวเขาสวยงามแบบนี้เลยนะครับผมส่วนอีกแปลงหนึ่งข้างๆนะครับจะอยู่ใกล้กันเลยนะครับมีแนวเขตที่ติดต่อกันแปลงนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะเซฟประหยัดงบลงมาอีกสักหน่อยนึงนะครับซึ่งแปลงเนี่ยจะมีเนื้อที่ขนาด1ไร่1งานนะครับโดยที่1ไร่1งานเนี่ยจะเป็นรูปโฉนดนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆเลยครับแปลงนี้นะครับผมจะมีด้านหน้าที่ติดกับถนนทางสาธารณะด้านหน้าเนี่ยที่เป็นถนนหินคลุกนะครับ อยู่ที่ 32 เมตร ความลึกของทั้งแปลงนะครับอยู่ที่ 14 เมตรครับแล้วก็ด้านท้ายครับที่ติดกับถนนสาธารณะนะครับที่ของเราอยู่สูงกว่าตั้ง 3 เมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 32 เมตร เป็นยังไงบ้างครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเป๊ะๆเลย 1 ไร่ 1 งาน ราคานะครับอยู่ที่ 850,000 เท่านั้นนะครับแล้วด้วยความที่ว่าด้านหน้าเนี่ยในเรื่องของความสะดวกสบายของถนนทางเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นถนนหินคลุกนะครับที่ปูเอาไว้นะครับแล้วก็รถอัดเกรดนะครับมาอัดบดเป็นอย่างดีเลยนะครับ ซึ่งมีความกว้างของทางเนี่ยอยู่ที่ 7 เมตรนะครับรัศมีรถสวนกันได้สบายๆเลยนะครับ แล้วนะครับลักษณะนะครับเราจะดูได้เลยเห็นว่ามันเป็นเนินขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้น้ำไม่ท่วมแน่นอน เวลาที่เรามองลงไปข้างล่างนะครับ เราก็จะอยู่สูงกว่าเพื่อนบ้าน เราจะเห็นเลยว่าตอนเนี้ยเรายืนอยู่แทบจะอยู่บนหลังคาของเพื่อนบ้านเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ให้ความรู้สึกว่าเป็นส่วนตัวมากๆสำหรับคนที่อยากจะได้บ้านพักตากอากาศนะครับ แล้วก็ได้วิวสวยๆมาพักผ่อนในช่วงของวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ หรือว่าอยากจะมาอาศัยอยู่เลยก็ได้ เพราะอย่างที่บอกครับว่าของเราอยู่ใกล้กับความสะดวกสบายนะครับ ที่ตลาดจอมบึงศูนย์กลางจอมบึงเนี่ยเพียงแค่ 6 กิโลเมตร ตรงนั้นครับพาลูกพาหลานมาเรียนได้เลย เพราะว่ามีโรงเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงขั้นมหาวิทยาลัยนะครับผม สำหรับคนที่สนใจนะครับที่ดินที่มีวิวเขาล้อมอยู่ใกล้กับแนวลำห้วยอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะใช้น้ำนะครับ เอาน้ำขึ้นมาในพื้นที่ของเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะเดินท่อตามแนวถนนสาธารณะมาได้นะครับผม คนที่สนใจเนี่ยอยากให้แจ้งนัดล่วงหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานครับพามาชมที่ดินแปลงนี้ในโครงการนี้นะครับผม 092-2635563 ครับกับผมณัฐชนนท์แล้วก็เบอร์ทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือว่าคุณเจนะครับสามารถที่จะโทรสอบถามติดต่อกันได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เผื่อมีเพื่อนคนไหนที่สนใจนะครับจะได้ตัดสินใจมาอยู่เป็นเพื่อนกันมาเป็นก๊วนก็ได้นะครับเฮฮาปาร์ตี้ได้เลยที่นี่นะครับจะทำพูลวิลล่านะครับหรือว่าจะเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับก็ดูดีเลยทีเดียว แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับการกดติดตามช่อง YouTube Channel นะครับกดกระดิ่งเอาไว้สำหรับการเพิ่มข่าวสารแจ้งเตือนอย่างทันท่วงทีด้วยนะครับบ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยครับวันนี้ผมณัฐชนนท์และทีมงานจากลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย